ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แล้วก็มีรถบัสหนึ่งคันของฉันไง อยากนั่งไปด้วยกันไหมอ่ะอ่ะอยากนั่งก็เข้ามาสิอ่ะ
Woo woo
<laughs> โย่
Yeah.
สบายดีกันไหมวันนี้อ่ะผมชอบบอกพวกคุณ
Woo.
ให้ทุกคนมีความสุข ผมเองก็จะมีความสุข
Yeah.
ที่ได้เห็นทุกคนยิ้ม พวกเราสองคนก็นะยิ้ม <laughs> สวัสดีกันไหมสวัสดีทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับทุกคน
ขอนั่งสามล้อก็พอได้เลย ผมจะเอาสามล้อมาให้คุณสามล้อมันดียังไงเล่าไปดิแรปสามล้อดียังไงบอกไปดิ
มันสนุกมากเลยและก็เกามิดหนึ่งนะจ๊ะทุกคน Woo.
<laughs> โยโย่อ่ะอยากรู้ว่าทำอะไรกันอยู่ครับ อยากรู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนครับ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมทำอะไรกันอยู่ มาทักทายนะ วันนี้ทักทายเล่น เฮ้ย เฮ้ย what's up ยาดม
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยาดม
พี่เต้คุยพี่ยาดม พี่ยาดมเมื่อวานพี่ยาดมบอกว่า
Oh my god.
อาเซอร์อ้าวตายแล้วยาดม
โอ้ยาดม
ยาดม
Yes, yes. Oh, sorry. Oh my god.
ยาดมพี่เต้อ่ะคุยพี่ยาดมหน่อยก่อนดู
Awesome.
อ่า
Hello ยาดม
Hi.
Hi.
Hello.
What last night I I talked with with ยาดมยาดมบอกว่าอาอาเซอร์ so cute
Oh, thank you.
Very cute.
เออ
Happy birthday to you.
อ้าว happy birthday ขอบคุณเลย
Thank you.
เออ one game พี เค ยาดม
Yes. Let's go.
Today why what are you what are you doing today ยาดม
아, 야몽 is 야몽 die.
ยามองได้
Yes. 야몽 팡팡 <laughs> 야몽 die.
ยาดมยามองยามองตายแล้วครับผม
Yes. Yes.
เออ
Only only 야, 야, 아, only 야돔. 야몽 die.
อืม เออแฟนพี่ยาหมองจำพี่ยาหมองได้ไหมน่ารัก
โอเค ค่ะจำได้
พี่ยาหมองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยวันนั้นพี่ยาหมองกับพี่ยาดมนั่งคุยกับอาเธอร์นานมากเลย
อ๋ออืม
ที่เขาดูพี่อาเธอร์เล่นอะไรนะ
ไอเปียโนปะ
robot หุ่นยนต์ในที่มันกิ้งกิ้งกึกกักกึกกักกึกกักอะ
รู้น่ะเหรอ
รู้หน้าปะ
เออที่ตาสีส้มปะ
ไม่รู้เหมือนกันที่เห็นอาเธอร์เล่นอยู่อีกห้องหนึ่งกับพี่ยาดมกับพี่ยาหมอง
อ๋อ อ๋อเออลูน่าลูน่า
Yes.
ลูน่าอืมเอ้ย
Yeah, it's called Luna.
Hey teach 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 me on Arthur Korea 안녕하세요 and
안 녕하 세요.
three word
어.
มีอะไรบ้าง บอกว่าหน่อยสอน
Um,
Can you teach
음,
us Korean?
아, wait. 아, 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 잠깐만. 아, 아, 잠깐만. 어, 가 민, 어, 가민, 어, 오케이.
นะครับ ยาดมยาดมยาดม you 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 don't same last night นะ your eye อ่ะ you you same เนี่ยอืมชาลีเนี่ยกลายเป็น
찰리, I see you.
น่ากลัวมากเลยดูดิตาย
I see you.
ขนลุกเลยยาดมโอ้ย
I see you. No Chinese girl.
ไม่ scare scary
Yeah, scary.
โอ้น่ากลัวจริง
No Chinese girl.
อืม โอ้
아,
โอ
아,
โอเคยาดม
Chinese, 아, 어, 안 돼. No, it's Korean. 안 돼.
Yeah
Andre.
แปลว่าอะไรนะ
Yes, 안 돼.
Andre.
어, yes, yes, 안 돼.
อันเด
No, it's 안 돼. Korea, Korea language. 안 돼.
อันเด
No, yes, yes.
โอเค
안 돼.
ชาลี อันเด
오, 오, yes.
go Chinese girl
안 돼.
อันเด no
Yeah,
no no
yes, no. 안 돼, 안 돼.
อันเด อันเด อันเดแปลว่า
안 돼.
no เออ
No, okay.
Yeah, no is 안
อ่า
Andre.
돼. Korea is 안 돼.
อันเด
Andre.
찰리 안 돼.
โอเค โอเคอ่า I know I know
Okay.
ยามอง อันเด Chinese girl
Good, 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 Charlie.
yeah เออ but ชาลี
Yeah.
ชาลี go Chinese girl
안 돼.
<laughs>
오케이?
โอเค
안 돼.
Yeah.
오케이, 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 오케 이.
โอเคครับ โอเคครับโอเคแล้วครับผ
Good. Very,
ม
very good, Charlie.
What are you doing
오.
ทำทำทำอะไรอยู่ You say you say ทำอะไรอยู่
라이, 참 라이유.
อ่า same same ทำอะไรอยู่
탐 라이유.
Same what are you doing
샘. 아, what are you doing?
อ่า
탐 라이유.
ทำอะไรอยู่ใช่
아, 어.
อ่า
아, today is 야모, 아, 야돔, no makeup, no shower, only free day.
อืม same same กามินสามินก็ no make up and shower อ่า
Yeah, yeah,
Yeah, me too. I got no shower yet.
everything.
อ่า you good friend
Yeah. Yeah. <laughs>
<laughs> you good friend
No shower.
เออ เอ
Free day.
อ
Shower.
Yes, yes.
ดี อืม When you come Thailand
I want Songkran Festival.
yeah สงกรานต์อืม
Yes.
Oh, yeah.
next next month next next month come สงกรานต์ก็โอเคนะนะ
Yeah. Hmm.
ดีมาเจอกันเพื่อนๆอ่า มา come Thailand
I want to. Yes.
yeah อย่ามองอย่าดม come Thailand
Okay.
Yes.
อ่า we take care
I want I want to I want Thailand mango.
Yeah, yeah.
อืม mango
Yes, mango มะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วงมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
Yeah, and you you remember ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่ Wait, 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 Charlie, wait.
Yeah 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 get a pen and paper.
My my pencil. Yes.
ทำอะไรอยู่
ทำทำลา
ทำ so slow slow ทำอะ
ทำอะ
ไร
ไล
อยู่
you.
Same, what are you doing?
Ah, what are you doing? ทำอะไรอยู่
Yeah. อืมอืม
อืมอืมอืม
นี่นี่ฉัน
ฉัน
ตัวจริง
ตัวจริง
สวยมาก
สวยมาก
Yeah, <coughs> you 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 <coughs> น่ะ
What are you doing?
good good น่ารักน่ารัก อืม
나랑 나랑 나랑
Yeah.
สวยมาก
ใช่เลย People Thai say people people Thai anybody say ยาดมตัวจริงสวยมาก
어, 아, 싸, ยาดม ตัวจริงสวยมาก
Yeah. อืม
Very good.
<laughs> ยาดมยาหมองน่ารักมาก โอเค
Charlie,
ยาดม see you ครับผม
Charlie, Charlie, Chinese, no, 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 안 돼. One more. Okay. Charlie, Chinese girl. 안 돼.
ยาหมองอันเด go Chinese girl อื
Yeah.
มฮ่า
Very good. Thank you, Charlie.
<laughs> ยาดม today ขอบคุณมากนะครับ
Charlie, to you. Very happy today.
Thank you ขอให้วันนี้มีความสุขมาก ๆ นะ bye bye พี่เธอ
โอเคบ๊ายบาย
bye bye เลยสวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
bye bye จุ๊บจุ๊บ
สวัสดี
bye bye
Bye bye. Thank you.
อื
I love you.
ม Love you, love you อืม bye bye จุ๊บจุ๊บ bye bye
Bye bye. Thank you.
อื
I love you.
ม Love you, love you อืม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ